ピアノ弾いてた。なんて曲なの？
秘密。
เสียงเปียโนจากเธอทำให้ฉันยิ้มได้อีกครั้ง รีเมคจากภาพยนตร์ไต้หวันสุดฮิตในปี สองพันเจ็ด SECRET เพลงรักพาเธอกลับมา โดยเวอร์ชั่นญี่ปุ่นได้เคียวโมโตะไทกะจากวง Six Tones และฟุรุคาวะโคโตเนะจากซีรีส์สุดฮิต คนเก่งฟ้าประทาน มารับบทนำที่เจโจ และเกอหลุนไม่เคยแสดงไว้ จุดเริ่มต้นของเรไนฮิมิสุหรือ SECRET เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่อคุณยามาดะโปรดิวเซอร์คนดังของค่ายภาพยนตร์กากา ค่ายผู้สร้างภาพยนตร์คุณภาพอย่าง Our Little Sister และ Monster ได้ดู SECRET ของเจโจ และตกหลุมรักหนัง เขาจึงได้ติดต่อเพื่อนำมารีเมคเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น โดยในฉบับญี่ปุ่นจะมีตอนจบที่แตกต่างไปจากฉบับไต้หวัน แต่ยังคงความประทับใจในเรื่องราวความรักของสองตัวละครหลักเอาไว้ หนังได้ผู้กำกับคาวาอิฮายาโตะถ่ายทอดเรื่องราวของมินาโตะนักเรียนเปียโนผู้ต้องย้ายจากอังกฤษกลับมาญี่ปุ่นด้วยเหตุผลลับบางอย่าง เขาย้ายเข้าไปอยู่ในโรงเรียนดนตรีชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบกับยูคิโนะหญิงสาวลึกลับกำลังเล่นเปียโนในอาคารเก่า เพลงนั้นไพเราะมากและเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน จึงถามชื่อเพลงนั้นกับเธอ เธอตอบเพียงแค่ว่าเป็นความลับ หลังจากนั้น
私たちの出会いは運命だわ。
พวกเขาก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้น มินาโตะกลับมาเล่นเปียโนได้อีกครั้ง แต่แล้วเมื่อทุกอย่างกำลังไปได้ดี จู่ๆยูคิโนะก็หายตัวไป ในภาพยนตร์เราจะได้ฟังผลงานชิ้นเอกของโชแปงอย่าง Grand Waltz Brillante และ Nocturne Number One ในฉากสุดซึ้ง การเล่นเปียโนคู่ระหว่างมินาโตะและยูคิโนะนอกจากบทเพลงสุดไพเราะของโชแปงแล้วหนังยังได้ฮารุมิฟุยุกิ composer คนดัง เจ้าของรางวัล Japan Academy Prize มาประพันธ์เพลงสุดซึ้งอย่าง Come Back to This Place ทั้งยังได้วง Six Tones มาร้องเพลงประกอบให้อีกด้วย SECRET เพลงรักพาเธอกลับมา สิบห้า สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์